หนึ่งที่ดินและบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีที่ดินทำเลทองติดถนน4เลน พิกัดตำบลป่าขะ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก มานำเสนอไว้ให้ชมและพิจารณาอีกแปลงค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ เอกสารสิทธิ์นส4จ เนื้อที่ทั้งหมด 4 ไร่ 3 งาน 83.9 ตารางวา ขายในราคาไร่ละ 2 ล้านบาทค่ะ เป็นที่ดินทำเลทอง ติดถนน2ด้าน ด้านหน้าติดกับถนน4เลน สายบ้านนาแก่งคอย เส้น 3222 หน้ากว้างติดกับถนนลาดยาง 25 เมตร การขนส่งจราจรคับคั่ง เชื่อมต่อธุรกิจระหว่างภูมิภาค และยังมีด้านข้างนะคะ ติดกับถนนสาธารณะ ยาว 240 เมตร น้ำประปาไฟฟ้าครบค่ะ ลักษณะพื้นที่ดินนะคะ เป็นพื้นที่ราบเรียบ เป็นที่นา โดยที่ดินอยู่ใกล้กับอำเภอบ้านนานะคะ ประมาณ 10 กิโลเมตร อยู่ใกล้กับตัวจังหวัดนครนายก 28 กิโลเมตร อยู่ใกล้กับอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ประมาณ 40 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ 75 กิโลเมตร นายทุนท่านใดหรือท่านใดที่สนใจสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าจะนัดชมได้ทุกวันนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 091-819-4129 ท้ายนี้ฝากให้ชมภาพบรรยากาศโดยรอบของแปลง หากสนใจอย่าลืมติดต่อได้ที่เบอร์โทร 091-819-4129 1 นะคะ และฝากกดติดตามช่องเพื่อจะได้รับชมแปลงใหม่ๆ ที่จะได้นำเสนอในโอกาสถัดไปไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ